สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ เป็นคลิปที่4โค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมที่มาตามคุณแม่มื้อนี้วันที่15แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อีก2มื้อเลขก็ออกแล้วค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้เนาะ FC ได้เอาเลขมาให้คุณแม่เสี่ยงแม่นบ่คะ
แม่น
คุณแม่
ก่อนเพิ่นสิเอามาให้เสี่ยงในคืนนั้นฝันแล้ว
ค่ะ
ฝันว่าเห็นเด็กน้อย ยกไปขวมน้ำไว้บ้านเลขที่เขานั่น3 19บ้านเลขที่เขา19ก็เลยยกเอานี่ลูกเจ้าบ่แม่นเพิ่นว่าแม่นลูกข่อยได้เพิ่นลูกเจ้านั่นล่ะบ้านย่านมันตกน้ำก็เจ้าของก็ให้ทีละบัดนี้ มาเสี่ยงตัวเลขนั่น91 แม่น
91 ตัวนี้คือเลขเสี่ยง91แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าก่อนที่คุณแม่นี่สิเสี่ยงเลขก่อนที่ FC สิเอาเลขมาให้เสี่ยงนี่ คุณแม่ฝันก่อนแม่นบ่คะ
แม่น
ฝันเกี่ยวก่อน
ฝันเกี่ยว
ฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้บ่คะ
ฝันว่าอันเอาเด็กน้อยไปให้เขาว่าแม่นลูกเจ้าของ
อ
บ้านืนี้เขาก็เกียงมาว่าโอ้ยบ่แม่นลูกข่อยได้ข่อยบ่เอาได้เพิ่นว่าเอาขวมน้ำไปให้เขาน้ำก็เลิกเลิกก็ลอยเอาขวมน้ำไปให้เขาย่อบ้านนี้พอโตลบมาแล้วเขาว่าโอ้ยบ่แม่นลูกข่อยเด้อลบมาเอาเด้อโตก็ให้ทีละย่านบักน้อยๆตกน้ำก็ให้ฮะ
ม อืม อืม
มันอยู่ทางหลังก็เลยว่านั่นได้เห็นมันแล้วโอ้ยน้อยเจ้าก็บ่มีน้ำใจจับไว้ข่อยแน่อุ้มไว้ข่อยแน่กันเจ้าบ่เอาเจ้าคือจะบ่บอกข่อยแต่ทีแรกก็เลยว่านะ
อืม
ให้จนว่ามันก็เลยอุ้มเอามาบักหลาเมื่อเฮือนเฮาว่ะ
โอ้คุณแม่ก็เลยอุ้มเอาเด็กน้อยผู้นั้น
อุ้มเอา
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายบักน้อยคือเก่าบักน้อยคือเก่าเราก็ว่าบ่แม่นของเรา
เป็นผู้ชาย อืม แล้วผู้เฒ่าผู้ที่คุณแม่เอาเด็กน้อยไปให้นั่นเป็นคนหรือเป็นผี
เป็นคนบ้านเลขที่เพิ่น19บ้านเฮานี่ล่ะ
อ๋อ อืมเป็นคนบ้านนี้เนาะ
แม่นเพิ่นก็ว่าบ่แม่นอันลูกข่อยได้พี่นางลูกเจ้านั่นล่ะเอาโลดเพิ่นว่าก็เลยอุ้มเอา
อืมเป็นผู้เฒ่า
ผู้สาวอายุแล้ว60แล้วล่ะ
อืมเป็นผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าผู้หญิง
ผู้หญิง
อืมบัดที่นี่พอยามมื้อเช้ามา FC ให้เลขมาแม่นบ่คะ
ให้เลขมาเสี่ยง
อืมคุณแม่เสี่ยงยามมื้อแลงเลยแม่นบ่
เสี่ยงยามมื้อแลงมื้อวันพระนั่นล่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่ามันเป็นวันพระ
ค่ะพอเสี่ยงแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้ฝันแนวใด
ก็ฝันดีแล้วก็ฝันได้นั่นได้นี่ฝันว่าเขาเอาธูปมาให้ครูบานั่นเพิ่นว่าบ่แม่นครูบาดอกผู้เฒ่าเพิ่นว่าที่อันนางเพิ่นว่าเฮาพอย้ายนี้ไปบ้านใหม่เด้ออีหลาเอาไว้เด้อม่อนนี่เพิ่นว่าเป็นพระเป็นหยังนี่เอาไว้สาบูชาอันธูปนี่ก็ขี้ธูปนี่ก็เทเอาเพิ่นว่าก็เลยเอาผ้าขาวมาห่อขี้ธูป
อืม อืม เพิ่นเทขี้ธูปให้
เทขี้ธูปให้กระถางมันนี่ก็เอาไว้เวลาไปหอดตั้งหิ้งพระแล้วห่านพระแล้วก็จังค่อยเอาเทใส่เอาเทใส่ลุกขึ้นปักธูปปักเทียนละว่า
อืม
ก็คิดว่าเจ้าของกับฝันดี
คิดว่าฝันดีแม่นบ่
คิดว่าฝันดีตัวเพิ่นให้
เพราะว่าเพิ่นเอาหยังมาให้แม่นบ่
เพิ่นให้เบิดพระเลยเบิดห่านเลย
ให้เทิง ให้เทิงพระให้เทิงขี้ธูป
ให้ทั้งกระถางธูปทางเทียนให้เบิด
กระถางธูป เทิงดินเทิงหยังแม่นเบิดในชุดน่ะ
แม่น
ก็คือให้คุณแม่นี่ห่อผ้าเอา
ห่อเอาเวลาอันนี้ฮะจังค่อยไปตั้งแล้วก็เทขี้ธูปใส่ฮะก็ตั้งธูปเฮ็ดอันใหม่เพิ่นมาตั้งพิธีใหม่
อืม อืม ค่ะหมายถึงว่าให้เบิดทั้งชุด
แม่น
จังไปตั้งเอาใหม่
จังไปตั้งเอาใหม่เพิ่นว่า
ผู้เฒ่านี่เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชายคุณแม่
ผู้ชายผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชายมาจักคน
มาคนเดียว
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวให้เพิ่นว่าให้เอาไว้
อืม
ให้เอาไว้ก็เลยเอาไว้
คุณแม่นี่เอาผ้าห่อเลยแม่นบ่
ผ้าห่อ
อืม
ห่อเบิดเลยแล้วก็เทแล้วก็เอาใส่ผ้าให้ก็ห่อเอา
อืม
บ่ทันได้อันตั้งฮอดกระถางหยังซ้ำพ่อใหญ่นี่เพิ่นว่าพระเพิ่นตีกลองเด็กแล้วลูกทำไม
โอ้คุณพ่อนี่ปลุก ก็เลยตื่นเนาะ
เพิ่น
บ่แน่อาจสิเข้าแล้วก็ได้เนาะคุณแม่เนาะเพราะว่าส่วนมากถ้าคุณแม่เสี่ยงเลขถ้าเลขเข้านี่คุณแม่สิฝันว่าได้นั่นได้นี่
แม่นอยู่
อืม บานนี้ แนวทางในความฝันนี่คุณแม่ให้เลขตัวใด
ให้ตัวเขาเจ้ามาให้เสี่ยงนั่นแหละ
ให้ 91คุณแม่เสี่ยง91 แขนๆเลยแม่นบ่
19 9 11นี่แหละ แม่น แม่น
อืมค่ะ ให้91เพิ่นว่าในฝันนี่เนาะ
ค่ะ
บ้านนี้หลังจากคุณแม่ฝันตัวนี้แล้วเนาะค่ะมือใหม่มา
มึก เก็บซี่เอา57มาให้เสี่ยงเมื่อคืนนี่
เสี่ยงเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเนาะ
แม่น
ค่ะ ฝันจังไดบัดนี้
ก็ฝันเห็นผู้เฒ่า นั่นตายสิเฮือนหลานบ้านหลาน
อืม
บ้านนี้เพิ่นว่าก็เลยว่าอุ้ยเฮาบ่เฝ้าเด้อเฮากับตายจนเน่า อันน้ำเหลืองจนไหลออกเฮาว่าเฮาก็เลยย่างหนีก็ย่างหนีไปบัดนี้อุ้ยเพิ่นว่าสิให้เจ้าสิให้คอยอยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวก็อยู่ตัวก็บ่ไปบอกลูกบอกเต้าเพิ่นมาเอาบ่คันบ่อันนี้เขาก็สิให้ผัวข่อยฝังดอกเพิ่นว่า
อืม อืม
อันคนว่าตายกันข้อลอกแลกลอกแลกอยู่ พ่อใหญ่นั่นก็ได้ผ
โอู้
เฒ่าผู้ชาย
ว่าตายแต่ว่าความฝันว่าตายแต่ข้อเพิ่นยังตีงอยู่
ข้อเพิ่นตีงตาเพิ่นพึบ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 อยู่ก็เลยว่า บ้านเลขที่เขามันสิออก
คุณแม่คิดว่าบ้านเลขที่เขาแม่นบ่
แม่นบ้านเลขที่เขาคือ
แต่ว่าเลขที่ให้มาเสี่ยงนี่คิดว่าบ่เข้าแม่นบ่
บ่
57
57บ่เขา
อืม
เขาก็สิเขา70
เพราะว่าคุณแม่บ่ได้เนาะ
บ่ได้
บ่ได้แต่ว่าไปฝัน
บ่ได้แต่ว่าบ่เก่าบ่ไก่บ่ไก่แต่ คนตายก็บ่เฝ้าบ่เฝ้านำเขา
อืม คนตายเขาตายใส่ก็บ่เฝ้า
บ่เฝ้าบ่เฝ้าเฮาห้นีเฮาขี้เดียดว่ะ
โอ อืมค่ะ FC ที่ฝากเลขมาให้เสี่ยง ถ้าเขามาฟังก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะเพราะว่าคุณแม่นี่เสี่ยงให้แล้วแต่ว่า
เอา 70 เอาก็เอา 70
57นี่คุณแม่ว่าน่าจะบ่เข้าเนาะเพราะว่า
บ่เข้าบ่เข้า
เพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าในความฝันนี่เนาะ
บ่ได้ บ่ใกล้
อืม
บ่ใกล้แล้วก็บ่เบิ่งบ่อยู่นำไก่เขาว่าเจ้าของขี้เดียดศพนั่นขี้เดียดแห้งเพราะว่าน้ำไหลเหลืองไหลออกนะ
โอ้ อืม
ความทุเรศแห้ง
ค่ะแต่ว่าหันคุณแม่คิดว่าสิมาบ้านเลขที่บ่ถ้าแม่นมา
มาบ้านเลขที่เขาคิดว่า
บ้านเลขที่เขาตัวใดคะ
70
70
แม่น
ไปถามแล้วแม่นบ่
โอ้ยก็ฮู้อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละ
อ๋อเป็นญาติพี่น้องกันบ่คะอืม
แม่น
บ้านเลขที่70 เนาะค่ะ
เพิ่นว่าถ้าเพิ่นเจ้าบ่เฝ้าซอยข่อยกับลูกเต้าเพิ่นบ่มาเอา
อืม
ข่อยก็จะให้พ่อบ้านข่อยนี่เอาไปฝังเพิ่นว่าเออฝังก็ฝังทีล่ะฝังแล้วแน่ก็เลยว่านะบอกเขาฝัง
อืม ค่ะ
อาจเลขบ้านเลขที่เขาสิเขาก็ได้นะ
คุณแม่ว่าอาจสิมาบ้านเลขที่ก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะตัวนี้เป็นเพียงความฝันค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางให้เนาะค่ะ
แม่น
ถามคักแล้วแม่นบ่
ถามแล้ว70ก็ยังว่าบ้านเลขที่ 70 บ่กันยังน้อยนี่ล่ะ
70 มีทับมีหมู่บ่ อืม บ้านเลขที่70ในความฝันนี่คุณแม่สิให้70แม่นบ่
ให้70 บ่ให้ 5 57มันคือสิบ่เข้าดอก
อืมคุ้มเดียวแขนๆเลย อืม
7 7มา7มากับ0
7นั่นสิมาอยู่
7สิมากับ 0
แต่ว่ามากับ0
970
ถ้าแม่น3ตัวก็คือ970
ค่ะ
เป็นหยังจังว่าเก่าบัดนี้
มันผู้เฒ่าดีผู้เฒ่าตาย
โอ้เป็นผู้เฒ่าตายเนาะค่ะ
ผู้เฒ่าตายมาตายใส่บ้านเลขที่70 970ผู้เฒ่าตาย
อืม ค่ะ970ก็ตัดเลน70เนาะในความฝันนี่เนาะค่ะ
แม่น 9779นี่
ค่ะ คุณแม่นี่ เสี่ยงเลขทั้งเบิด4ขุมแม่นบ่คุณแม่
แม่น
ในงวดนี้เนาะ
แม่น
ในงวดนี้ทั้งเบิดติดตามคุณแม่นี่4ฝัน4คลิปเนาะ4 คลิปค่ะ4คลิป
แม่นแม่น
แต่ว่าทั้งเบิดนี่มันหาฝันเนาะคุณแม่เนาะ
หากับโตหากับโตหา57นี่ล่ะ
หาฝัน ค่ะหากับตัวหา7ทั้งเบิดนี่หาฝันแต่ว่ามาตามคุณแม่ทั้งเบิด4คลิปเนาะเพราะว่า
แม่น
คลิปที่4ของสุดท้ายนี่มี2ฝัน
สองฝัน
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็คืออย่างละฝันเนาะ
แม่น
ค่ะ คลิปแรกนี่คุณแม่ฝันเอง
ฝันเอง
ฝันเองแล้วมาคลิปที่2นี่ FC เพิ่นฝากเลขมาให้คุณแม่เสี่ยงเนาะ
แม่น แม่น 39
เลขตัวนั้นก็คือ867เนาะค่ะ
แม่น
เลข3ตัว867มาตามคุณแม่คลิปที่2เนาะ
แม่น
867คุณแม่ฝันดีฝันว่าได้พระพุทธรูป
พระหัสดงเอาให้
พระหัสดงเอาพระพุทธรูปให้เนาะค่ะเสี่ยงเลข3ตัวแล้วมาคลิปที่2 FC ฝากเลข39คลิปที่3ค่ะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยเนาะคลิปที่3 FC ฝากเลข39มาให้เสี่ยงเนาะ
แม่น
แล้วคุณแม่ฝันว่ามีเด็กน้อยเอาทานมาให้
เด็กน้อยผู้หญิงสองคนแก่ทานมาให้มาเทลงหน้าบ้าน
ค่ะ มาเทลงหน้าบ้าน
บ้านเลขที่ 39
ก็คือได้อีกแม่นบ่
ได้อีกได้ทานเพิ่นว่าให้
ได้อีก
อันเฮือนที่จัดงานบ้านที่จัดงานก็เอาทานมาให้ก็เลยฝากขอบคุณเขา
ค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่3เนาะ
แม่น
และคลิปที่4นี่ค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนี่เนาะ FC ฝากเลข91มาให้เสี่ยงคุณแม่ฝันว่า
แม่น
คุณแม่ได้อีกแม่นบ่คุณแม่
ได้เด็กน้อยเด็กน้อยเอาให้เขาเขาบ่เอาเจ้าของใดคือเก่า
อืม ค่ะ
เอาทรงลูกพื้นคือเก่าเพิ่นว่าลูกเฮา
ค่ะแล้วก็ได้กระถางธูปชุด
ได้กระถางถูกชุดใหญ่เลย
ใหญ่ชุดบูชาเนาะ
ชุดบูชาเป็นพระมีพระมีอันนี้พระพุทธรูปอย่างดีบัดนี้ชุดใหญ่เลย
อืม ค่ะ แต่ว่าเสี่ยง57
57บ่เขาคิดว่า
บ่เข้าแม่นบ่คุณแม่คิดว่าบ่เข้าแม่นบ่
บ่เขา คิดว่าบ่เขาบ่ได้หยัง
เพราะว่าคุณแม่บ่ได้เนาะ
บ่ได้หยังแต่ว่าก็ ฝันเห็นคนตายก็ตายในบ้านเลขที่
อืมค่ะ
70 กับเจ้าของก็บ่อยากเฝ้าว่ามันเป็นศพทุเรศหลายก็เลยบ่อยาก
อืม
เผา
ค่ะ
มีแต่อันไหลออกจากปากก็เลยว่าเฮาบ่เฝ้าน้ำโตตัวเฝ้าเอาซะโอ้คันบ่มีผู้เฝ้าเขาก็สิให้พ่อบ้านเขาแล้วไปฝังเพิ่นว่า
อืมค่ะ
คันลูกเต้าเพิ่นบ่มาเอา
อืม
คนในบ้านเฮาเบิดเบิดนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ถามแต่ อายุพ่อใหญ่นั่นสิแม่นระหว่าง90นี่แหละเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อายุผู้ที่เสียชีวิตบ่คะก็คือเพิ่นยังอยู่อยู่แม่นบ่คุณแม่
แม่น ในวัด
แต่ว่าฝันเกี่ยวเพิ่น
แม่น
อืม ประมาณจักปีคุณแม่
มันจะ90นี่แล้ว
ประมาณ90ขึ้นแม่นบ่คะ
สิ90นี่ล่ะ
อืม
อาจจะมาบางหันมันมา09มันอาจจะมา90ก็ได้เด้อ
อืม
ก็บ่แน่
ประมาณนี้เนาะ
เนาะ
ค่ะบ่90กับ91คือว่าเนาะอาจจะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ
แม่ ประมาณนี้ล่ะเพราะว่าบ่ได้บ้านก็อยู่ห่างกันบ่ได้ถาม
ค่ะ
เล่าน่ะนะอายุเราเท่าใดก็ไปไปมาๆก็เห็นกันอยู่นะ
ค่ะ แต่ว่าเราเฒ่าแห้งแม่นบ่คะ
เฒ่าแห้ง
อืมค่ะ ค่ะแนวทางคุณแม่ให้มาชัดเจนเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิเขียนตัวเลขเนาะค่ะใส่กระดาษให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจออีกเทื่อหนึงเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอีก2มื้อเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
อีก2มื้อ เลขก็ออกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเฝ้า หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเพราะว่า บางตัวอาจสิเบิดแล้วเนาะคุณแม่
เบิด
ค่ะ
เจ้าของหาก็ยังเบิดนี่เจ้าของฝันว่าท่านได้ถ่ายคลิปก็เจ้าของหาก็บ่มี
ค่ะ อืม
90ก็บ่มี91ก็บ่มี
อืมเขาเอาไปเบิดก่อนอืม
70ก็บ่มี 70ว่าสิเอาจัก2ใบได้มื้อเสาร์มันบ่มีพอใบ
อืม
70ก็บ่มี71ก็บ่มี
เบิด
เบิด
ค่ะ
มีแต่ตัวอื่น
ค่ะ
ตัวอื่นก็เจ้าของบ่มักบ่เขาในฝันก็บ่อยากได้แล้วเนาะ
ค่ะ เอาถ้าเข้างวดนี้ เป็นงวดที่4เนาะคุณแม่เนาะเพราะว่า 3งวดติดแล้วค่ะ
แม่น
ถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่4ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุขคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังแล้วขอให้เคซี่จับเอาสลากกินแบ่งนั่นมาโศกมัน
ค่ะ
วันที่17ถือหวยรวยเงิน
ค่ะ รอฟังข่าวดีเนาะ
มีเงินเป็นกองมีทองเป็นหาบเด้อสาธ
ค่ะ ค่ะสา
ุ
ธุ สาธุ สาธุค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่ค่ำได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 โค้งสุดท้ายของแม่ค่ำเนาะค่ะ แม่ค่ำนี่ ก่อนที่ FC เนาะค่ะสิ เอาเลขมาให้เพิ่นเสี่ยงเนาะค่ะ เพิ่นฝันก่อนเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝัน ว่ามีผู้เฒ่าอยู่ในบ้านนี่ละเพิ่นว่าค่ะ คนหูจักกันนี่ละเพิ่นว่า เอาเด็กน้อยมาให้คุณแม่เนาะค่ะ
เราส่งกันไปส่งกันมาอยู่
แล้วคุณแม่เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าในความฝัน เอาคืนไปให้เพิ่นเพิ่นว่า เอาคืนไปให้ผู้เฒ่าผู้นั้นเนาะค่ะ
เพิ่นก็เอา
แล้วผู้เฒ่าผู้นั้นนี่บ่เอาว่าซั่นจังได๋ก็บ่เอาว่าซั่นเอาคืนมาให้แม่ค่ำเนาะค่ะ แม่ค่ำก็เลยเอาไว้เพิ่นว่าสิโตนเพิ่นว่าค่ะ อุ้มเอาเด็กน้อยกลับมาเพิ่นว่าค่ะ พอยามมื้อเช้ามาเพิ่นว่า FC นี่ฝากเลข91มาให้เสี่ยงเพิ่นว่า จังไดคือมาตรงกันแท้เพิ่นว่าค่ะ กับความฝันเพิ่นเพิ่นว่า ฝันเกี่ยวก่อนสิได้เลขมาเสี่ยงเพิ่นว่าค่ะ ตกยามมื้อแลงมาก็เลยเสี่ยงเลข FC ให้มาเพิ่นว่า ละฝันบัดนี้เพิ่นว่า ฝันว่า มีผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นว่า เอา เขาเอิ่นว่าพระเนาะค่ะ เอาพระแล้วก็เอาดินเนาะค่ะ ดินขี้ธูปแล้วก็ กระถางธูปเพิ่นว่าค่ะ กระถางธูปเทียน เครื่องบูชาพระนั่นล่ะทั้งเบิดเป็นชุดเลยเพิ่นว่ารวมทั้งพระนำเพิ่นว่า เอามาให้แม่ค่ำเพิ่นว่าค่ะ ให้แม่ค่ำนี่ เอาผ้าห่อเอาเพิ่นว่า เอาไปไว้ตั้งบูชาเพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำนี่ก็ได้เอาผ้านี่ห่อเอาเพิ่นว่า ฝันดีคักเพิ่นว่าค่ะ ฝันแนวนี้เลขที่เสี่ยงเข้าแท้ๆเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้91มาเนาะค่ะ เน้นพร้อมเนาะค่ะ91เพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ หลังจากฝันได้91แล้วเนาะค่ะ คุณแม่นี่เพิ่นก็ได้เลขมาอีกค่ะท่านผู้ชม เป็นเลข FC อีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเสี่ยงก็คือ57เพิ่นว่าค่ะ ให้เลข57มาเสี่ยง แต่ว่าคุณแม่นี่ มาฝันว่า คนหูจักกันในหมู่บ้านนี่ละเพิ่นว่าค่ะ แล้วมีผู้เฒ่า มาตายใส่เฮือนเพิ่นว่า มาตายใส่เฮือนหลังนั้นเนาะค่ะ เขาก็เลยบอกให้แม่ค่ำนี่เฝ้าศพเพิ่นว่าเฝ้าศพที่ตายใส่เฮือนหลังนั้นเนาะค่ะแม่ค่ำว่าบ่เฝ้าบ่เบิ่งว่าซั่นขี้เดียดว่าซั่นน้ำหนองน้ำเหลืองไหลออกบ่เบิ่งว่าซั่นแม่ค่ำว่าบ่เบิ่งบ่เฝ้าบ่เอาเลยเพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำว่าเลขนี่บ่เข้าเพิ่นว่า เลข57นี่บ่มาเนาะค่ะแต่ว่าบ้านเลขที่ ของผู้นั้นเนาะค่ะคนที่เพิ่นฮู้จักนี่สิมาเพิ่นว่าสิเข้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยไปถามบ้านเลขที่หลังนั้นเนาะค่ะที่เพิ่นฝันเกี่ยวว่ามีผู้เฒ่ามานอนตายอยู่เฮือนบ้านเลขที่70เพิ่นว่าค่ะไปถามมาเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำเลยจับเลข3ตัวให้เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันก็คือ970เพิ่นว่าค่ะ9นี่ตีมาจากผู้เฒ่าเนาะค่ะผู้เฒ่านอนตายตีเป็นเก้าเพิ่นว่า70นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะจับใส่กันเพิ่นว่าเลข3ตัว970เป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่17มกราคม2568นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ